กางเกงขาสั้นที่สาวอวบควรค่าแก่การมีสำหรับซัมเมอร์หรือว่าสงกรานต์นี้ เห็นในฟีดบ่อยมาก ในที่สุดเราจะต้องกดมาเฮ้ยผ้าดีกว่าที่ติ๋วคิดไว้นะคะ สวยมากทุกคน อันนี้ต้องบอกก่อนว่าติ๋วได้มาในราคาไม่ถึงหนึ่งใบแดง แต่เธอผ้าดีกว่าที่คิดไว้เยอะมากแล้วใส่สบายมากนะคะ ผ้ามันค่อนข้างที่จะแบบแอบบางนะคะแอบมองเห็นนะคะ ถ้าเกิดว่าใส่พวกกางเกงในสีสันสดใสนะคะทางที่ดีคือแนะนำให้ใส่พวกสีครีมสีนูดสีเบจอะไรอย่างเงี้ยจะดีกว่านะคะ เพราะว่าตัวผ้าถ้าแบบเจอแสงอย่างเงี้ยเราว่าแอบมองเห็นเหมือนกันแต่โดยรวมก็คือใส่แล้วสวยมาก ใส่กับเสื้อกล้ามตัวนี้ของอติภาก็คือสวยใส่เล่นน้ำได้สงกรานต์นี้ใส่ได้เลย หรือว่าจะใส่ไปทะเลลุคนี้กับบิกินี่อะไรใดๆคือได้เลย เป็นกางเกงที่ราคาไม่ถึงหลักร้อยกดมาได้ราคาแบบ 90 กว่าบาท อย่างแรกให้เธอดูเอว smock ของเขาก่อนเอว smock มีความแบบทำดีใส่แล้วดูแบบว่ามีเอวอะเธอเราเป็นขาบานๆแบบนี้ ใส่แล้วพรางสะโพกพรางก้นพรางขาใหญ่ใส่แล้วดูมีเอว S มากขึ้นนะคะเออเราว่าเขาทำทรงกางเกงดีอะดีกว่าตัวที่เราเคยซื้อแบบราคาแบบว่าหลักพันบางดีไซน์สวยแต่ว่าเนื้อผ้าก็มีความแบบพริ้วๆสบายๆแบบนี้ตามราคาของเขาประมาณนั้นนะคะ แต่โดยรวมคือคุณควรค่ากับการตำไหมควรค่าที่สุด smock ก็ไม่ได้ก๊องแกงนะคะ เป็น smock ใหญ่ที่ยืดได้แบบเยอะมากๆ smock คือทำมาดี เราไม่ได้ติดอะไรเลยนะคะ แต่ว่าเออรับได้ความที่เนื้อผ้าเขาแอบโปร่งแสงนิดนึงแค่นั้นเลยแต่มาในราคาไม่ถึงหนึ่งใบแดงอะเธอกดเถอะเอาจริงเนี่ยใส่กับเสื้อกล้ามแค่นี้ก็สวยจึ้งแล้วสวยมากอะลองมาแบบ complete look แบบลุคไปทะเลกันนะกระเป๋าใบนี้เราได้มาจากสำเพ็งนะคะทุกคนลุคนี้มันแบบซัมเมอร์ซัมใจน่ารักสะพายกระเป๋าแค่นี้ไปถ่ายรูปตามหาดหรือว่าตามคาเฟ่น่ารักน่ารักไปตำไปตำไปตำชอบมาก See you next video ค่ะ